สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ กับฮีโร่ Monkey King นั่นเองนะฮะ
ศัตรูหายไป
สี
สวย
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
บ่ได้ลอง
กลับบ้านแล้วกัน จริงๆมันบวกเยอะมากนะ ผมเพิ่งมาอ่านช่วงเมื่อกี้เลย เป็นมังกี้เลนกลาง มันน่าพอปะพี่จะลงไปล่างวะ ไม่น่าได้วะ
บ่มี ไร
ไม่ได้วะ ไม่รู้ว่ามีวอนไหมนะ งั้นกลับกลางแล้วกัน
ไอ้โน่
ได้ปะ
ผมนี้ได้สกิลเดียว
เอาสตันก็ได้ พี่อุตส่าห์มาแล้ว มาเดี๋ยว
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ เขาเป็นอะไรกันวะ
แขน
สวยแค่นั้นแหละ
นินจาได้อยู่
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้ 3-2
เออ ตรงนี้น่าจะมีวอนนะตรงรูนอ่ะขอ
วานสมแม่นบ่
เออน่าจะ เกตคิวมันเดินมา
จะโดดมาได้บ่วะ
เบเฮมอสเข้ากลางว่ะ
ดีเฮมา
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
ว่าไปบนผมไม่รู้อะมันเดินหายไป
เข้ากลางเข้ากลาง
เอาไหน
โอเค
ดีดมันกลับมาได้ปะเจ้า
ยากว่ะ เอาเดี๋ยว สวย
เอาล่ะครับตีไข่แตกแล้วไม่แคล้วจะเอาเพิ่มแน่
พี่ว่าแล้วมันรอกลาง
มาดิ
ศัตรูหายไป
กูโดนล็อกกูโดนล็อก นั่นแน่
ขอเก็บเลนกลางแล้วไม่มีจ้า
ศัตรูหายไป
รอกลางไปเลยก็ได้เผื่อมีคนไปรุ่นไหนวะล่างปะ
ดับเบิล
เออพี่ไป ไม่เอาไปก่อนไม่เอาไปก่อนมึงหาบิงอะ บิงเจดอะทำไปเลยเอาปะ
ถ้าไป
เอาขวดไปก่อนไปสักทีนึงไปตัดดับเบิลพี่ด้วยไป
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ลงไปช่วยนินจาหน่อยนินจา แย่วะวางขวดไว้ดิ ขวดกูมามึงไปไหนอะมึงไม่ทิ้งขวดให้กูก่อน แล้วกูก็ต้องวิ่งมาเก็บขวดไกลอย่างเงี้ยนะ
มาเร็วมันมาแล้ว
เอาเนี่ยไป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 
นินจาปะ
โอ้โหยแม่งไม่ไปไหนเลย
ตายหมดเลยว่ะ
ปุ้ม โอ้โห อุ้ยนินจา
เขิน
ผมเห็นนะ
ไอเราก็อุตส่าห์วิ่งดักชีพหาย warp เลย
ในบิงอะ
บิงอ่ะโอเค
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เราเข้ากลางพี่
สตันสองยิงเอาปะ
ใจเย็นๆแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไง
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ใจเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจเดี๋ยว ไม่ได้ละไม่ทันละ
เราตัวปลอมตัวมันเอาอันนั้น เฮ้ยโน
กำลังไป ต้องไปช่วยนินจานะเอาจริง
ระวัง
ผมไปแล้วนี่จ้า
อะไรกับนินจาขนาดนั้นวะนะ
โอ้โหสี่ตัว มีใครมาล่างไหม
เออเออ
สี่
กูมามีโล
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้โห
กูโดนกั้นเหรอเพื่อน
ไม่ทิ้งสามไว้ด้วย หลังหลังหลัง โอ้ปิดสวยจัด
เยอะ
skill มันแรงไว้ต้นเกม ขอมีวะปะ
นี่กำลังไป
เคาน์เตอร์อย่างวะ
น่าจะยังปะ
โอ้ตายตาย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
<laughs> สงสารนินจาวะ
เด็กๆไปน้อง บ้านี่บ้าหรือเปล่า
บิงอะบิงอะ
หมดมานาไม่มีดูด
อ้าว
โอ้ยแม่ม
จังหวะพอดีเป๊ะเลยมึง
คลิป
ขอมกลางหน่อยมึงว้าไปเหรอวิ่งเข้ากลางให้นะพี่นะ มียิงปะ
อืม
มึงทันปะจะเข้าให้ก่อน
ทัน
ทันปะ
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ไป ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดจ้า โซเซ่จับพอดีเป๊ะแล้วก็ก๊อปปี้ปราบ สวยพี่สวยกูเพิ่งเกิด <laughs>
เออจัดมาดิเออ
นี่
Rise my
ได้เสียได้เสีย
มีโล่ปะผมจะได้เข้าให้เหรอ
ได้เสียได้เสีย
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค ได้เพื่อนใหม่แล้วกู
รอ เดี๋ยวกระถาฟ้า ไม่ทำบิงนะทำกระถาฟ้า
พยายามตีนะ ตีทีเดียวพอ
แจ่ม
น้องไม่อยากนึกว่ากลับบ้าน
ได้เลิกงานยามตีน เฮ้ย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  โอ้โหกูโดน MC โอ้โหไม่ได้ขยับ
สวยเพื่อน
ได้เสียได้เสีย
ได้เสียได้เสีย
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เออได้เสีย วิ่งกลับไปดิพี่กำลังไป ตอนไหนตัวจริงตอนไหนตัวปลอมยังไม่รู้เลยนะ เจอละชัดเจน ขอวิ่งไปดิ
แอบอยู่ละ
โอ้โห
ไม่มีโล่นไม่มีโล่นไม่มีโล่น ไม่มีโล่นไม่มีโล่น ไม่มีโล่นไม่มีโล่น เอามัน เยดโล่นกูโดนอะไรอีกวะ ไม่มีโล่น
ไม่มีโล่
บ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ไม่มีโล่นไม่มีโล่น อ๋อมีโล่นมีโล่น
คลิปบนคลิปบน
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไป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 
ที่ออกอย่างวะออกมอกเลยดิ
เซอร์เซ่เหรอเออเดี๋ยว กำลังไป สวย number one
ได้เสียได้เสีย เฮ้ย ได้เสียได้เสีย
ว้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ได้เสียกูบอกแล้วได้เสีย
ข้างล่างช็อกไปยังไง
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะมันจะหอมฉุย
ก่อนตายด้วย
นี่บ้าหรือเปล่าไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เกคิดไม่ตายอ่ะหนีได้เหรอ
แมนเดินแน่เดี๋ยว กันนะ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
หมอไม่ไปเว้ย อ้าวหูกลับบ้านแล้วกัน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่มีมานา
เดโวกูลุยดิโชว์ให้เด็กมันดูหน่อย
ฟอร์มจัดจัด
มีโล่นมีโล่นเฮ้ยเจอไอ้โล่นแล้วเฮ้ยโล่นโล่นโล่น โล่น เออหยอกหยอกหยอก โอ้ มีโล่นมีโล่น
เคาน์เตอร์ไปละ
แล้วมันมีโล่นไหม
เกตคลิปอ่ะฟอร์ม
เฮ้ย บอมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยโอ้ไม่รู้จัก ตบกู
เมลอนเมลอน
เฮ้ย บอมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ไปคอมลุย
ไม่มีโล่ไม่มีโล่
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
ยางว่าสีผม
ฮ่า
แค่